บี้หมอไห่เปลี่ยนรักษาการเลขากสทช.ควันหลงศาลยกฟ้องสี่กสทช.ปมเด้งไตรรัตน์ประธานดองคำสั่งสองปีบี้เอาผิดซ้ำยกเลิกคำสั่งสอบตนเองควันหลงจากศาลอาญาคดีทุจริตยกฟ้องสี่กสทช.ปมมีมติเด้งไตรรัตน์พ้นรักษาการเลขาธิการกสทช.สั่งสอบวินัยซ้ำคนในองค์กรบี้หมอไห่ประธานกสทช.ลงนามในคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ไตรรัตน์หลังดองเรื่องมาร่วมสองปีจากการที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้มีคำพิพากษายกฟ้องสี่กสทช.ในคดีที่นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการทำหน้าที่รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.เป็นโจทยื่นฟ้องกสทช.ทั้งสี่รายพร้อมผู้บริหารสำนักงานกสทช.ที่ประกอบด้วยพลอากาศโทดร.ธนพันธ์ หร่ายเจริญกรรมการกสทช.จำเลยที่หนึ่งศาสตราจารย์ดร.พิรงรองรามสูตรกรรมการกสทช.จำเลยที่สองรองศาสตราจารย์ดร.สุพัฒน์ ศุภชลาศัยกรรมการกสทช.จำเลยที่สามรองศาสตราจารย์สมภพภูริวิไกรพงศ์กรรมการกสทช.จำเลยที่สี่และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภูมิสิทธิ์มหาเวชสิริรองเลขาธิการกสทช.จำเลยที่ห้าในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากการร่วมกันมีมติเสียงข้างมากให้ปลดรักษาการเลขาธิการกสทช.และแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนายไตรรัตน์กรณีสำนักงานเลขาธิการกสทช.จ่ายเงินสนับสนุนการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และระเบียบของกสทช.นั้นควันหลงจากเรื่องดังกล่าวได้ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวภายในสำนักงานกสทช.ที่ต่างออกโรงเรียกร้องให้ศาสตราจารย์คลินิกสรณบุญใบเชียพฤกษ์ประธานกสทช.เร่งมีคำสั่งให้นายไตรรัตน์ยุติการปฏิบัติหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.โดยเร็วเนื่องจากก่อนหน้านี้บอร์ดกสทช.เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ลงมติเสียงข้างมากให้นายไตรรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.ให้ปฏิบัติหน้าที่เพียงรองเลขาธิการเท่านั้นพร้อมตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบวินัยแต่ประธานกสทช.ที่อ้างว่าตนเองมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการที่จะออกคำสั่งให้รักษาการเลขาธิการพ้นตำแหน่งหรือไม่กลับไม่ยอมลงนามในคำสั่งให้รักษาการเลขาธิการหยุดปฏิบัติหน้าที่แม้ที่ประชุมบอร์ดกสทช.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้กลางที่ประชุมเนื่องจากที่ประชุมบอร์ดกสทช.มีมติเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วหากยังไม่เซ็นคำสั่งอนุมัติอาจเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แต่กลับไม่มีการชี้แจงใดๆจากประธานกสทช.ขณะที่ในวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นายไตรรัตน์ในฐานะรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ได้ลงนามคำสั่งสำนักงานกสทช.ที่ หกห้าสามจุดศูนย์ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องยกเลิกคำสั่งสำนักงานกสทช.ลับที่ หกสองเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยลงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่มีการดำเนินการใดๆตามมาเมื่อคดีความถึงที่สุดแล้วและศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องกสทช.เสียงข้างมากดำเนินการโดยชอบตามอำนาจหน้าที่แล้วการที่ประธานกสทช.ใช้อำนาจปกป้องนายไตรรัตน์โดยไม่ยอมลงนามในคำสั่งปรับเปลี่ยนรักษาการกสทช.จนถึงปัจจุบันจึงย่อมไม่เป็นผลดีต่อองค์กรกสทช.นอกจากนั้นการที่นายไตรรัตน์ได้ลงนามในคำสั่งยกเลิกคำสั่งสอบวินัยตนเองในครั้งนั้นซึ่งเป็นการดำเนินการที่สวนกับมติของกสทช.จึงถือเป็นการใช้อำนาจหน้าที่รับผิดชอบจำเป็นที่จะต้องดำเนินการสอบวินัยในเรื่องดังกล่าวต่อไป